สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ร้านแทนไทยปูนปั้นลายไม้นะคะ ที่มีแต่สินค้าดีๆนะคะ โครงสร้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็งานดีมีคุณภาพแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ วันนี้ก็พามาดูเบื้องหลังนะคะ ที่เห็นว่าเป็นลายสวยๆนะคะ หน้าโต๊ะหน้าเก้าอี้นะคะ ที่เป็นลายสวยๆเหมือนลายไม้จริงๆนะคะ วันนี้พามาชมกันนะคะ ว่ามีเทคนิคอย่างไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดให้ชมกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ ก็มีเป็นสีนะคะ แล้วก็แปรงนะคะ แล้วก็มือของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ช่างก็ทำการเพ้นลายนะคะ อันนี้จะเป็นอ่างล้างจานนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูการเพ้นกันใกล้ๆนะคะ ว่าเวลาเพ้นออกมาแล้วนะคะ จะเหมือนลายไม้จริงๆนะคะ อันนี้เทคนิคการเพ้นนะคะ ช่างของเราก็จะ มี ตำแหน่งหน้าที่นะคะที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะทำได้ถึงสองอย่าง อาจจะขึ้นปูนได้นะคะทำลายได้เพ้นลายได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเพ้นลายนะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แก่นไม้ ใช่ไหมคะอันนี้จะ อันนี้จะเป็นแก่นไม้ด้านในนะคะ เหมือนตอนที่เราเหมือนที่แบบตัดต้นไม้เนาะก็จะมีแก่นข้างในนะคะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดมันออก อันนี้ก็คือจะเป็นด้านในของต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จำลองออกมาให้เห็นเลยนะคะ ว่าด้านในก็จะเป็นอาจจะเป็นแก่นไม้แบบนี้นะคะ เพ้นยากไหมคะ ไม่ยาก ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายใช่ไหมคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากได้งานที่สวยแล้วก็แข็งแรงแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ